โอเคเลยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาหัวในดาบคิโกคุนะผมเรียกว่าดาบโคโค่นะครับในเกม Blox Fruits นะครับผมซึ่งก็นั่นแหละที่ผมว่าดาบนี้มาล่าก็เพราะว่าผลโอเปเนี่ยใกล้ที่จะปล่อยออกมาแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเวลาอัปเดตเนี่ยวันที่ยี่สิบสามมั้งครับผมถ้ามันบิดก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านั่นแหละครับผมวันที่ผล control จะตื่นอีกครั้งนึงนะซึ่งนั่นแหละผมก็ยังคงเป็นสายดาบอยู่นะครับผมก็เอาคิโกคุมาล่านะครับซึ่ง ถ้าตัดของแต่งถ้าตัดก็เหมือนเดิมนะสายดาบผมส่วนของแต่งผมก็เป็นโล่รีเวียเช่นเคยนะครับเพราะว่ามันถึกดีนะ
Okay.
ทำให้เหยียบอะไรว่าไฟได้นานขึ้น โอเคประมาณนี้ก็ไปเริ่มล่าเดี๋ยวครับ อุ้ย เดี๋ยววันที่สองอ่ะ ไปลงไปลงหากันม่วงหากันม่วงรีรีสายอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเหมือนคนนี้เขาจะไม่ได้เปิดนะครับ แต่คริสเนนี่เปิด อืม ดาบมันแรงนะครับทุกคนเห็นไหมผมยิงไปทีหนึ่งสามพันกว่า ไป ช้าเองนะเพื่อนเองปิดเกมไม่ได้เองอะ เจ็บเด้ เห็นปะ สอง skill เจ็ดพันกว่าถ้ารวมผลด้วยอีกร้อยหนึ่งก็ประมาณเจ็ดพันห้านะครับ ผมไม่อด แต่ข้อดีของดาบนี้เลยคือ skill มันเล็งง่ายนะทุกคนไอ้ skill X ของมันเนี่ย อือหือ well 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 ผมว่าเซิร์ฟนี้จะทำให้กลายเป็นเซิร์ฟ war ได้นะ มาครับเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ย กี่คนเอ่ย อืม แหมถ้าเกิดผมแบบ ทำไปดีแบบ สองจุดห้า แล้วมาล่าเนี่ยดูทรงน่าจะอิ่มน่าดูเลย แล้วก็จะมีพวกประเภทที่บอกว่ากูโปรแน่นอนอ่ะ ผมขี้เกียจทำ <laughs> เลยไอดี สองจุดห้า แบบข้าวหัวอิ่มจัดอะ อยู่ในเซลหมดเลยเออ อืม ว่าไงเพื่อน เดี๋ยวเซิร์ฟนี้สงบเปล่า ผลน้ำแข็งนะครับ อืมยิงว่าว โดน skill เดียวสามพันสี่ เฮ้อมันเข้าประตูพอดีเลยตะกี้ อืมชอบกระโดดเหรอ อุ้ยผลเสือมา ว้าย เอา โอ้มันเวลต่ำมาสู้อะ อืม เดี๋ยวซึ่งผมว่าเคยเล่นดาบนี้เมื่อก่อนนะผมเป็นคนที่ยิง skill ค่อนข้างจะแม่นอยู่นะ ไอ้ skill X เนี่ยเพราะมันยิงง่ายแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ พลาดนิดหน่อย อุ้ยเปิดเคนทันด้วยเกือบไปแล้วนะ เปิดเผาเร่งกันเร่ง speed อืมโดนไปอีกดอกหนึ่ง โว้ว แล้วผลบิ๊กมัมมันแรงนะครับ แต่ต้องเล่นฆ่ามันได้ก่อนนะไม่งั้นมันจะยื้อเกมมาเสกลูกน้องได้เนี่ย แต่คำถามคือจับมันยังไงดี อุ้ยปะ กูตายเนี่ยทำเป็นเล่นไปวุบ เฮ้ยเปิดเคนทันไปเลย อู้ คือเลือดกูโลอ่ะเพื่อนคือมึงก็แบบ จะใจกันหน่อยเดี๋ยหืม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 เลือดโลมจะเอาเหรอ อู้ตะกี้ก็ ตึงมือเหมือนกันนะเกือบตายดีนะครับที่ skill ทีเผาไม่กี่ดีทำงานตรงเป๊ะๆเลือดเหลือสองร้อยอ่ะรอดเฉย ถ้าเป็นสายฟ้าน่าจะง่ายกว่านี้นะเพราะว่าผมขี้เกียจมาไล่นั่งไล่จับไอ้ผลพวกนี้นะครับผมคือมันเร็วนะครับเพราะตัว buff มันเนี่ย โอเคสู้กับ วี สี่ เลยเหรอวะ เอาเด อุ้ยว้าว ว้าวได้ไง how bro how วันนี้มันดิ่งลงไปเว้ย มันไม่รอ วี สี่ หมดก่อนว่าเพื่อนคือแบบ แค่นั่งรออยู่ใน safe อะแล้วรอ in combat หายอะ reset ให้
Two thousand years later.
มา หืม เจ็บเปล่าเจ็บเปล่า อุ้ย นี่เปิดเคนประตูได้แล้ววะเนี่ย ว้า ฟุบ นี่ไงตากู skill ใส่มั่งแล้ว ตัวนั้นมัน bug บ่อยเนี่ยโคตรบ่อยเลย อุ้ยผมเลี่ยมไปดูเลือดเลย อุ้ยโหดว่ะโหดว่ะฮึบเหลี่ยมดูดเลือดบ้าง เหลี่ยมเจอเหลี่ยมอะ ใช้หมัดตีไปก่อนนะผมจะได้เลือดนะครับ อืม เจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยมดิ
One hour later.
เออมา เลือดเต็มไหมเนี่ยโอ้มันเปิดหลบได้เนี่ยเพิ่งรู้ โอ้ my god แหม นั่งดูสู้แม่งโคตรนานเลยแบบพวก ฟึบดึงอ่า อุ้ยเปิดเคนแล้วยังโดนอีกอะเนี่ย อ่าเคนแตกอืมเคนแตก skill ไม่โดนเหรอ ซึ่งผมจะเอาเลือดก่อนนะผม อืม อืม อุ้ยเกือบจะยิงดักมันนะน่ะ ป่า อันนี้เลือดแทบไม่ลดเลยเว้ย เพราะถ้าเกิดเราจับทางมันถูกก็เล่นง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวตะกี้เคนมันหมดวะ <laughs> น่าจะเคนหมดด้วยนะนนท์เพราะตะกี้มันหลบศูนย์อะ อุ้ยเสกต้นไม้อยู่ใกล้ไม่ได้อย่าโดนล็อก ฮ่าฮ่า ฟืบ ฟืบโว้ บามูส เอาต่อเลยเปล่า หืม มา ฟึบล่องหน อู้ยิงเกือบโดนนี่หนาดยิงโดนง่ายแล้วเนี่ย เฮ้ ดักก็ยังไม่โดนเลย อุ้ยยิงว่าวโอ้ ระยะแม่งประชิดขนยังยิงว่าวอ่ะ คิดดูโหดจัด โดนนะเอ้ยไม่โดนเว้ย เออ <laughs> โอ้ my god เออ เอ้ายังไม่รีเกมอ่ะเนี่ย โอ้โหยิงไม่โดนได้ไงวะ How bro หนีบอมเบอร์ เริ่มเริ่มเริ่มออกแนวสแตมเนอร์เฟดเอาบอลละ ปึ๊บปิ้ว เออ กว่าจะโดนนะครับ เฮ้ย มาเพื่อน โอเค ซึ่งวันนี้ก็เหมือนจะเล่นบิ๊กมัมไม่ค่อยเก่งเท่าคนนู้นนะผมก็ relax ได้อยู่นะ ชิวๆอะ แค่ยิงตัดตอดก็น่าจะชนะแล้วมั้งคนนี้ อืมตัดเข็นวะ ปึ้งเกือบ โอ้โห เหมือน skill Z ถ้าเกิดได้ buff ไกลกว่านี้นิดนึงน่าจะโหดนะครับเพราะ skill Z ใช้โดนยากอยู่นะ ไปเพื่อน โอเคก็อันนี้ผมโดยรวมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับแบบร่างหัวไดคิโกคุนะทุกคนก็ พอได้นะเออเป็นดาบที่เรียกว่าหาได้ง่ายนะแค่เปลืองเงินม่วงนิดหน่อยนะครับในการตีหลอก หรือไม่ก็ในช่วงอัปเดตแบบเจอคนหาตีรอเงี้ยก็แบบไปช่วยได้นะครับอาจจะได้ของ drop มาได้ทั้งได้ทั้งของ drop ทั้งเวล โอเคครับแล้วครับผม ก็ไม่น่าอะไรมากนะคลิปนี้ก็ล่าในคิโกคุนะทุกคนต้องรอดูโอเปะวันที่ยี่สิบสามเล่นคู่คิโกคุได้จะโหดจัดอะ โอเคแล้วครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย